ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณก็ด้วยใจ
บางสถานที่มันไม่มีรายชื่อเราอยู่ในนั้นตั้งแต่ทีแรก คนบางกลุ่ม เขาไม่ได้ต้อนรับเราตั้งแต่ที่แรก สถานที่ที่เราต่อให้พยายามจะแสดงความงดงามเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรต่อเขานะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนพาตัวเองมายังสถานที่ของเรา อาจจะเริ่มช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ
มันอาจดีแค่เพียงเขาเอง เพราะถ้าอย่างนั้น อย่าได้ไปคิดว่าในชีวิตจะต้องมีที่ดีที่สุด
ไปเลย
เพราะคำว่าดีที่สุดแต่ละคน
เอา โทษนะ
มันอยู่ที่ใจของตนยินดี
นี่ทำไม ของพี่ปั๊มลมน่าจะพังนะ
ไอ้พี่
คุณค่าของแต่ละ
ที่นอน
เริ่มนั้นแล้วบัดนี้
อย่า ง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน หากมองจากคนที่ชอบก็ว่าสวย ชีวิตของคุณ
เว้ยได้นี่เกี่ยวเลย
ก็ด้วย
นะ
เกี่ยวเลย
จะดูสดสวยไปเถิดคนเราทั้งหมดก็งามเลิศเท่ากัน
เดี๋ยวพ่อคืน โอ้โห คืนลูก
เออ
นั้นเขาสวย
หรือเปล่า
มันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่
แล้วก็พัดลมนั้น
กัน เข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวน อย่าแปรปรวน